เมื่อเร็วๆนี้บริษัท Join & Coin Corporation จำกัดได้จัดงานครบรอบ 12 ปี และประกาศเกียรติคุณ MDP ประจำปี 2557 ที่ Impact เมืองทองธานี โดยมีท่านอำพลวงศ์สิริ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นประธานในพิธี โดยภายในงานได้มีการประกาศเกียรติคุณผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งต่างๆ ตามแผนการตลาดของบริษัททั้ง Balance Team และ Twin Network พร้อมคอนเสิร์ตจากแมงปอชนทิชาอาสยาม และเจเจตรินวัฒนศิลป์และการมอบนโยบายการทำงานของบริษัทโดยดรสมชาย หัชลีละหา ประธานกรรมการบริหารบริษัท Join & Coin Corporation จำกัด MLM Digital Solution รูปแบบการค้าแบบใหม่ที่นำการค้าแบบขายปลีก ขายส่ง ขายตรงมารวมตัวกัน โดยเกิดให้เป็นนวัตกรรมที่เรียกว่า e-wallet โดยที่หลายคนไม่รู้ตัว JNC MLM Digital Solution ง่ายแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส และงานนี้ยังมีการมอบรางวัลพิเศษเป็นรถยนต์ Toyota Vigo Champ และ Toyota New Yaris ด้วยค่ะ